สมุทรปราการก็ ถ้าของดีนะไม่ใช่อาหารอร่อย อาหารก็ยังบูดอยู่
ผมจะลืม
อ่า อาหารก็ยังเป็นพิษอยู่ ของดีเมืองสมุทรปราการนี่
เดี๋ยวลืม
อะไรรู้ไหม ท่านพ่อลี วัดอโศการาม นั่นของดีแล้วดีแบบไม่มีโทษด้วย จะบอกของดีให้ ของดีสมุทรปราการ ก็คือท่านพ่อลีนั่นแหละดีแล้วดีที่สุดนั่นน่ะ เออ ในวันท่านเป็นสงฆ์สาวก ของพระพุทธเจ้า องค์หนึ่ง เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ที่พ่อแม่ครูอาจารย์บ้านตาดสำหรับเพชรน้ำหนึ่ง ไม่ใช่เหมือนเพชรที่ใส่ในในนี่ดอก เพชรแบบนี้เป็นเพชร โอ้โหอันตราย มีไว้อยู่ในใครตรงไหนน่ะ แบ่งบางทีเอาชีวิตแทบไม่รอด รู้ไหม แต่เพชร น้ำหนึ่งเพชรเม็ดเอกหมายถึง บุคคลที่เป็นท่านเปรียบเทียบเหมือนเพชร ที่หลวงปู่บ้านตาดท่านพูดว่า เพชรเม็ดเอกก็คือท่านพ่อลี วัดอโศการามนั่น ไปไปกราบไปขอพร ขอพรอย่างนั้น ในช่วงปีใหม่เนี่ย ไปที่ไหน เจอหน้าใครก็ ขอพรบ้างท่านอาจารย์ขอพรบ้างหลวงพ่อหลวงพี่หลวงนาหลวงอาหลวงลุงหลวงอะไรก็ว่าตาม นั่นน่ะ คือขอแต่พร คำว่าขอพรก็คืออยากให้มีความสุขนั่นเอง
ไม่เป็นไร
ได้อยากได้อะไรก็ขอให้มีความสุข เช่นมีอายุยืนอย่างเงี้ย
ได้ครับ
ถ้ายืนแบบไม่มีความสุขมันก็มีแต่ทุกข์นั่นละ อยากมีทรัพย์สมบัติถ้ามีมากๆเข้า มันก็มีแต่ทุกข์ก็มีเยอะ อย่างเงี้ยไม่มีสมบัติก็ทุกข์ มีสมบัติมากก็ทุกข์ หากินโดยไม่ชอบธรรมก็ทุกข์ มีบ้านหลังใหญ่ๆบางทีก็ทุกข์ ไม่มีบ้านก็ทุกข์ มีหน้าที่การงานใหญ่ๆโตๆก็ตอนไม่มีก็ไม่ค่อยทุกข์แต่พอมีก็ทุกข์ เพราะเอาอำนาจหน้าที่ไปทำสิ่งไม่ดีก็ทำให้ทุกข์ มีลูกก็ทุกข์ มีญาติพี่น้องก็ทุกข์ มีสังขารร่างกายมีตัวมีตนนี่ก็ทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร ตอนมันแก่มันเฒ่ามันชราก็ทุกข์ ตอนมันหนาวก็ทุกข์ ตอนมันร้อนก็ทุกข์ ตอนมันหิวก็หายก็ทุกข์ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ทุกข์ เพราะนั้นเนี่ย วันนี้จะให้พรเขาว่า มีอะไรก็แล้วแต่เถอะขอให้มีความสุข มีอะไรก็แล้วแต่เถอะขอให้มีความสุขมีแล้วมันหาความสุขไม่ได้ มันกลายเป็นพิษ เป็นไฟมาเผาลนเจ้าของ นี่แหละที่ว่า ไปที่ไหนได้ยินเนี่ยขอพรวันนี้ขอพรให้มีความสุข ทางกาย ทางใจอีกด้วย เพราะฉะนั้นอยู่แบบไม่มีความสุข แม้อยากอยู่กินหรูหราฟู่ฟ้ามีเงินไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนล้านมันก็จะหาความสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้น ปรารถนาอะไรก็ขอให้ปรารถนา ให้มีความสุข คนจะมีความสุขก็ต้องอาศัยอะไรรู้ไหมความดี ความดีมันมีอยู่ที่ไหนถ้าไม่ใช่มีอยู่ในศาสนา ท่านที่เรียกว่าธรรม ธรรมนั่นจะนำหัวใจได้ เข้าไปใกล้ความสุข มีธรรมอยู่ตรงไหน ก็มีดีอยู่ตรงนั้น ดีแบบธรรมนี่เป็นดีที่ดีเลิศ ดีไม่มีโทษ ถ้าดีแบบกิเลสเราเห็นไหมมีโทษกันเต็มบ้านเต็มเมืองกันอยู่ทุกวันเนี่ย นั่นแหละที่ว่าดีมีโทษ นอกจากโทษ ในทางโลกทางสงสารแล้วยังไม่พออีก ยังมีโทษในการสร้างบาปสร้างกรรม ที่จะนำตัวไปสู่อบายภูมิอย่างเงี้ย โทษอันนี้ยิ่งเป็นโทษที่หนักมาก และก็ทุกข์มากด้วย เพราะฉะนั้น จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็แล้วแต่ มีอะไรก็แล้วแต่เถอะ ขอให้มีความสุข มีบ้านอยู่ก็ให้มีความสุข มียศถาบรรดาศักดิ์มีหน้าที่การงานก็ขอให้มีความสุข มีเงินมีทองข้าวของ มากน้อยแค่ไหนตามที่ตัวเองมี ก็ขอให้ มีความสุข มีทุกสิ่งทุกอย่างมีคู่ครองสามีภรรยาก็ขอให้มีความสุข บางคู่บางรายมีแต่ทุกข์อย่างเงี้ย นั่นเห็นไหมเพราะอะไร เพราะเราไม่แสวงหาความดีแล้วไม่มีความดีสิ่งที่มีมันก็เลยมาทำให้เป็นพิษเป็นภัย โดยเฉพาะเรื่องหัวใจเป็นสิ่งสำคัญ ตอนนี้โลกกำลังวุ่นวี่วุ่นวาย เพราะโลกขาดธรรมนำหัวใจ ใจไม่มีหลักใจไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ ใจไม่มีเหตุมีผล เพราะนั้นทุกคนทุก คนเวลาจะทำอะไรถึงทำด้วยตามอำเภอใจ คำว่าอำเภอใจคือตามอำเภอของกิเลส เพราะฉะนั้นเวลาถลำก็ไปไปทำอะไรก็ไปเช่นอยากได้รถสักคันหนึ่งแต่ไม่รู้ว่า จะหาตังค์ที่ไหน ไปซื้อ มีซื้อก็ไปกู้ไปยืมก็มาก็ติดหนี้ติดสินกันพลุงพลังตอนนี้หนี้สินกำลังท่วมท้น นี่แหละเพราะ ต้องการอยากหาความสุข แต่ลืมคำว่าทุกข์มันจะตามมาด้วย เหตุที่ได้ ทำโดยโดยไปด้วยความไม่รู้เนื้อรู้ตัว ใช้สอยเกิน อะไรรู้ไหม เกินฐานะหน้าที่ของเจ้าของ นี่ว่าทุกคนอยากได้ความสุขแต่ ไม่คิดว่าทุกข์มันจะตามมา ท่านนึกให้มีธรรมนำหัวใจไว้ ถึงว่าถ้ามีธรรมในหัวใจแล้วเนี่ย มีก็มีมีอะไรก็มีความสุขหมด มีสังขารร่างกาย เราไม่ได้ไปทำบาปทำกรรมตรงไหน อายุไขเราก็จะดำเนินไปด้วยความที่ว่าไม่ค่อยจะเป็นโรคเป็นภัย เพราะใจมีอาจมีธรรมเราจะนำ จิตดวงนั้น ปลอดภัยนำกายอันนั้นก็จะปลอดภัย เพราะในเมื่อมีใจแล้วถ้าเป็นใจที่ ไม่รู้จักบุญจักบาปพอไปทำสิ่งนี้นี่ขึ้นมาปุ๊บ นี่แหละที่ว่ากิเลส มันทำให้มีเกิดความอยาก พออยากก็ทำขึ้นมาพอทำขึ้นมามันก็เป็นบาปเป็นกรรม พอเป็นบาปเป็นกรรมขึ้นมามันก็นำทุกข์มาให้เจ้าของ ทุกข์ในชาตินี้ด้วยทุกข์ในชาติต่อไปด้วย มันไม่จบนะ ถึงบอกว่า มีอะไรก็ขอให้มีความสุข อืม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่ออะไรน้อยเพื่อความเพื่อความสุข ความพอใจนั่นแหละ ในสิ่งที่ตนพอใจ หรือไขว่คว้าหาน่ะคิดว่ามันเป็นความสุข แต่ความสุขบางอย่างมันเป็นความสุขที่เจือด้วย ทุกข์ก็มี ความสุขที่ มันทุกข์พร้อมที่จะเข้าครอบงำก็มีอย่างเงี้ย เพราะสิ่งที่เราว่าเราต้องการความสุข เรา ลืมมันไปว่าเหตุมันที่จะให้เป็นความสุข มันมีกิเลสเข้าไปแทรกนี่แหละที่ว่า ความสุขความดี ที่มันเป็นโทษ ความดีไม่มีโทษ ความสุขที่มันไม่มีทุกข์เจือปนก็คือนี่แหละบรมสุข อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอก นอกนั้น อย่างที่ว่านี่แหละ ถึงบอกว่ามีอะไรก็ขอให้มีความสุข มีทรัพย์ ก็ให้มีความสุขบางคนมีทรัพย์มาก ก็มีแต่ทุกข์นะ จะเอาความสุขจากการมีทรัพย์ก็ไม่ได้บางคนบางราย บางคนอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ๆโตๆขึ้นมาพอได้ขึ้นมามีแต่ทุกข์ เพราะไม่รู้ว่าเป็นภาระเพราะไม่รู้ว่ามันจะเพียงพล้ำมันก็จะมีแต่ทุกข์ เพราะนั้นอยากมีความสุข ต้องอาศัยใจให้มีธรรมไว้ ธรรมแหละจะนำนำคนคนนั้นจิตดวงนั้นเข้าไปหาความสุข โดยไม่มีทุกข์เข้าไปเจือปน ถ้านอกนั้นมันจะพาตนไปมันจะเอาความสุขล่อไว้ก่อน เช่น เหยื่อในปลายเบ็ด ที่ปลาตัวไหนเข้าไปกินปุ๊บเข้าไปเนี่ยดูมันมันได้ได้อร่อยล่ะเหยื่อนะถ้าว่ากิน งาบเข้าไปปั๊บเท่านั้นล่ะเบ็ดเกาะปากทันทีเลย อันนี้ก็เหมือนกันบรรดาทุกข์ทั้งหลายสิ่งที่เราไขว่คว้าหามาเพื่อว่าจะได้ความสุขกลับเป็นความทุกข์ขึ้นมาทดแทน ตอนแรกๆก็ดูมันจะมีความสุข พอความสุขมันเปลี่ยนไปแค่นั้นเนี่ยกลับทุกข์มา ถมกระหน่ำเข้าไปอีกซ้ำเติมเข้าไปอีก ถึงบอกพี่น้องทั้งหลาย พรปีใหม่ปีนี้ไม่ได้ให้อะไรมากมาย ขอให้ใช้สังขารร่างกาย ให้ปราศจากโทษ ขอให้ใจได้มีอรรถมีธรรมนำหัวใจไว้ ใจก็จะได้มีแต่ความสุขกายก็จะ มีแต่ความสุข หากไม่งั้นแล้วนี่ จะมีทุกข์ทั้งทางกาย มีทุกข์ทั้งทางด้านจิตใจอีกด้วย เรื่องใจนี่ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญอีกด้วย ดูที่ชาวตะวันตกทุกวันนี่ ไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ กลายเป็นบ้ากันไปหมดแล้วเพราะไม่มีเครื่องระลึกเครื่องยึดเครื่อง เหนี่ยวไว้ ใจก็มีแต่ ถอยลงถอยลง อะไรก็มีแต่ทุกข์เต็ม โลกเต็มสงสารตอนเนี้ยเพราะไม่พากันหาที่พึ่ง คือสรณะที่พึ่งท่านบอก ถึงบอกว่าเมืองไทยนี่ดีแล้ว ประเสริฐแล้ว ได้มีธรรมนำหัวใจไม่งั้นจะเป็นบ้าเหมือนฝรั่งมั่งค่ามันเป็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยบ้าสงครามบ้าเอารัดเอาเปรียบบ้าทุกสิ่งทุกอย่างจนคนทั้งคนกลายเป็นคนบ้าไปหมดแล้ว นี่แหละเพราะไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวความอยากความต้องการ ความหลงไหลคลั่งไคล้กับสิ่งที่ว่ามันเป็นวัตถุ หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมนุษย์หรือว่าคนกลับกลายเป็นสัตว์ไปเพราะมันถูกเปลี่ยนจากกิเลสที่มันเปลี่ยนหัวใจคน เพราะนั้นเครื่องยึดเหนี่ยวในทางจิตใจโดยเฉพาะเรื่องธรรมเรื่องศาสนาเนี่ยนี่แหละจะนำพาไปด้วยความเล็ดรอดปลอดภัย อยู่ เมืองไหนก็สู้เมืองไทยไม่ได้ เพราะมีเครื่องยึดเหนี่ยว ที่อื่นมันไม่มีมีแต่วัตถุ พอสร้างวัตถุขึ้นมาก็หลงตามมันบ้าตามมันบ้าหนักเข้าหนักเข้าเลย ไม่รู้ว่าตัวเจ้าของคืออะไรอยู่ตรงไหน เพราะไม่มีเครื่องเบรกใจไม่มีเครื่องรักษาใจ ไม่มีเครื่องที่จะชำระใจให้ได้เห็นว่าอะไรเป็นอะไร มันอยู่ไปกินไปตามภาษีภาษาเหมือนสิงสาราสัตว์ เพราะนั้นเมืองไทยเราเนี่ยดีที่สุดแล้ว อย่างวันปีใหม่วันพระวันเจ้าวันสำคัญในทางศาสนาก็พากันเข้าวัดไป กราบไหว้พระ ขอพร คำว่าขอพรก็คือขอให้ตัวเองได้มีความสุขนี่แหละ พอเราจะมีความสุขมันก็ต้องอาศัยนี่แหละธรรมนี่แหละนำหัวใจ ถ้าใจมันไปทางที่ผิดแล้วนี่ แม้แต่กายที่เราใช้มันอยู่ดีๆมันก็ไม่อยากอยู่กับมันแต่ทำลายมันด้วยการกินยาตายแขวนคอตายหรืออะไรทำทำลายเจ้าของจิปาถะ ก็เพราะอะไรไม่มีธรรมะสอนใจเจ้าของใจเลยเป็นใจที่โง่ เป็นใจที่ไปยึดมั่นถือมั่นกับอารมณ์เรื่องไม่ดีสิ่งไม่ดีเพราะทุกข์หนักเข้าหนักเข้าทนไม่ไหว ทนไม่ไหวก็เลยไปกระโดดตึกตาย ทนไม่ไหวก็กินกินยาตายแขวนคอตายทำลายเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละก็เพราะอะไร เพราะไม่มีธรรมะรักษาใจใจเลยเป็นบ้า โลกภายนอกกำลังเป็นหนักแต่ว่าเรียกว่าเมืองไทยนี่ดีนะ ที่มีเครื่องยึดเหนี่ยวในทางด้านจิตใจไม่อย่างนั้นมันก็จะมีแต่จะทุกข์ ทำเท่านั้นเป็นเบรกห้าม ทำสิ่งที่เกินตัวทำสิ่งที่ เหมือนกับว่า รักษาใจเจ้าของไว้ ให้อยู่ไม่อย่างนั้นมันจะไปตามกิเลสคิดอยากทำอยากพูดอยาก อะไรต่อมีอะไรมันจะไปตามเพลงของกิเลส เพราะนั้นหลักใจนี่สำคัญที่สุด อยากมีความสุข ให้อยู่ที่ดูที่ใจ ถ้าใจมันเป็นพิษสักอย่างหนึ่งอาหารอร่อยอร่อยก็กินไม่ลง รถราคาแพงๆก็นั่งไม่มีความสุขนั่งไปก็ ทุกข์ไปนั่งไปก็คิดไป เพราะกิเลสมันไปทำลายความสุขเราที่หวังที่ที่จะพึงได้ เพราะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ อยู่ที่ใดก็ตาม ขอให้มีธรรมเข้าไปนำหัวใจไว้ท่านทั้งหลายที่มีสิ่งอะไรๆที่ท่านก็ต้องการที่ท่านปรารถนาสิ่งนั้นก็จะนำมาซึ่งเสริมความสุขให้กับกายเสริมความสุขให้ด้านจิตใจอีกด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องของกิเลสแล้วโอ้โหบ้านหลังใหญ่โตๆก็นอนไม่หลับ หน้าที่การงานใหญ่ๆโตๆแทนที่จะมีความสุขมีตั้งแต่ทุกข์ อาหารอร่อยอร่อยขนาดไหน ก็กลืนไม่ลง อากาศอากาศจะเย็นขนาดไหนก็ใจก็ร้อนเผาด้วยความทุกข์มันบีบคั้น เพราะทุกวันเนี่ยคนมันละเลยห่างเหินจากอัตจากธรรมจากศาสนา แม้ว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่การ ที่มีสิ่งที่มีกลับไม่ได้ หยิบยื่นความสุขให้กับเจ้าของ แปลงออกมาเป็นความสุขไปเที่ยวเตะเตะฮาที่ไหนก็แล้วแต่เถอะไปเมืองนอกเมืองนาก็ตามไปไม่พ้นที่จะทุกข์จะตามไปด้วย ไปรังควานเจ้าของไปแผดไปเผาตัวเอง นี่แหละที่ว่าความสุขมันอยู่ที่ไหนที่มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจมีความสุขแล้วนี่ กินอาหารก็อร่อย นอนก็หลับสบาย จะเยื้อย่างกายไปไหนก็ไปด้วยความเดียวมีแต่ความสุขพาไปไม่ใช่ทุกข์บีบคั้นไป มันจะอยู่ตรงไหนทำอะไรมีอะไรก็แล้วแต่เถอะ ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ขออำนวยอวยพรให้กับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ที่มาหรือไม่ได้มาก็แล้วแต่เถอะ ขอให้มี ความสุข จะมีอะไรก็แล้วแต่ ลงท้ายด้วยมีอะไรก็ตามแต่เถอะขอให้มีความสุข ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ วันนี้เอาเท่านี้แหละ เอาทีนี้จะให้พร เป็นภาษาบาลีที่ว่าพรปีใหม่ เออ <coughs> ตั้งใจรับพร <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจยโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะถามณีโชติหระโส ยะถา
สัพพิ
มิวันชันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังมุน ปจายโน จัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมังคันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเต พยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเต อุปัฏฐวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยัสวัตโก พลวัตโก มนวัตโก สุขวัตโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิทพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ คังบุธิตยสวาสตวาสาจะอายุจะชีว สิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพ
ปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ
เทวตา
สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต